ตัวเธอเองก็เจ็บไม่น้อยสำหรับคนที่มักง่ายเลี้ยวตัดมาแล้วก็ไม่ดูเส้นทางการจราจรด้วยค่ะ
อืม
ดีนะไม่ตายอ่ะ
ครับ
สนับสนุนโดย Certainty New Wave เครื่องใช้ไฟฟ้าคู่ครัวไทย New Corolla Cross Complete Your Life ตอบทุกความหมายชีวิต
สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่กริ้งสวัสดีพี่บอลนะครับ
ครับ
ขอคืนฉายาต้นยูไนเต็ด
หือ ใช้
บอกแล้
ได้ได้มาแต่ใด <chuckles> เออ
ว เออเมื่อวานไงเมื่อวานที่เขาพยายามเชียร์แมนยูไง
ตัว และหัวใจ
โอ้โห
ครับ
ตั้งต้นลิเวอร์พูลกลายเป็นต้นยูไนเต็ดแต่ต้องคืน
รู้แล้วว่าคุณเชียร์ไม่จริงใจอ่ะเชียร์
อืม
เพื่อนกัน
หวังผลน่ะอืม
เพื่อนกันเพื่อนรักกันแต่เมื่อคืนนี้เนี่ยแมนยูแพ้แต่งงแฟนหงเศร้าอ่ะ
เล่ายาวๆเลยเรื่องเนี้ยั
ส้นๆพอ
เนี่ยมีทีมงานบอกว่าเอาเรายาวยาวได้ครับพี่ผมเด็กผีแต่ยาวได้
ดูข่าวอื่นกันก่อนได้ไหมล่ะ
เออ
ข่าวนี้มันคือข่าวเศร้ามันคือโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจสักนิดเดียวเลยเดี๋ยวค่อยมาติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันแล้วกันนะฮะจากต้นยูไนเต็ดต้องขยับไปจังหวัดภูเก็ต
ค่ะ
ครับ
เด็ดเหลือเกินจริงๆเมื่อวานนี้มากันอย่างหาฝนเลย
อ๋อที่เขา รวมตัว
Get out David
คำนี้
หาดยา
อืม
ไอ้หน่วยอ่ะยามู
มัว
ครับ
มากันเพียบเลยเต็มหน้าหาดเลยอันไหนตรงไหนจุดไหนที่มันเตะหมอมถีบหมอนโกหกหมอตรงไหนไปนั่งเลยมึงมาดิมาเตะ นอกจากเรียกมาเตะไม่พอมึงต้องไปจากที่นี่
กล้ามาเหรอ
เออ
พฤติกรรมมันเลวร้ายเหลือเกินจริงๆแล้ววันนี้อย่างที่บอกไว้เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวร้าวนอกจากเดวิดมาดามทรายยังไม่พอตำรวจระดับรอง
ผู้บังคับการ
อืม
อื
สรุปยังไง
ม
โซเชียลมีเดียเปิดหน้าคร่าตากันครบถ้วนเลยและ
เออ
ครับ
คนระดับเป็นผู้บัญชาการเนี่ยใหญ่กว่าคุณในวันนี้เขายังออกมาด่าหรือ
อืม
ค่ะ
แม้กระทั่งพี่มาร์คพิทบูอยู่ๆก็ออกมาด่าเหมือนกัน
โอ้
แล้วงานนี้งานใหญ่นะฮะเมื่อวานนี้เราเรารายงานไปแล้วก่อนที่เราจะจบรายการอ่ะ
ค่ะ
อืม
ก่อนเก้าโมง
ครับ
รวมพลังไล่ฝรั่งเดวิดที่หาดยาหมู่ครับ
คำถามแล้วบ้างวันนี้
มีคำถามเลยไหมเอาไม่มีไม่มี
มีไหม ไม่มีนะไม่มีนะเออแต่
ฮะ
เออ
ว่าสิ่งที่อยู่ในใจคุณผู้ชมอ่ะมีคำถามเยอะเลย
เป็นล้าน
เป็นหมื่นล้านคำ
อ่า
โอ้ยอยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำจริงๆกับเหตุการณ์นี้เรายังคงติดตามอย่างต่อเนื่อง กลัวใจจังเลยว่าวันพรุ่งนี้มันจะมีเรื่องอะไรใหม่ๆขึ้นมาเกี่ยวกับคดีเนี้ย
เอาแม่แน่นอนอยู่แล้ว
เออ
อืมรอติดตามแล้วกันนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักครู่เดียวช่วงหน้าเคยเจอเรื่องของการคือรักเขาแต่ไม่เคยเจอตัวไหม
หือ
คือไม่เคยเจอเขาสักทีแต่รักถึงขนาดที่ว่าคนดีเดี๋ยวพี่โอนให้
อืม
พับจีไม่รู้ไปพับกันอีท่าไหนคุณผู้ชมเสียไปสี่ล้าน
โอ้โฮ
โอ้โห
ตายแล้ว
เขาเคยโอนสูงสุดต่อบิลนะครับแสนหนึ่งแต่ถ้าเกิดรวมเป็นรายเดือนก็คือเดือนหนึ่งก็
อร่อยดี อร่อยดี
อร่อยดีครับพ่อ
อร่อยดีคำนี้ได้มาไม่ง่าย เพราะต้องทำอย่างตั้งใจ ใส่ใจ และสร้างสรรค์กะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตาอร่อยดี การันตีคุณภาพกว่า เจ็ดสิบ ประเทศ อร่อยดีทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลก
เนสกาแฟซองม่วงอร่อยจริง น้ำตาลน้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมให้คุณสัมผัสความอร่อยแบบน้ำตาลน้อยกว่า ใบดื่มเนสกาแฟซองนี้เท่านั้น
ยาหม่องตราถ้วยทองใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ แมลงสัตว์กัดต่อย วิงเวียนหน้ามืดทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองทาถูง่ายๆได้ทุกเจ็บ ยาหม่องตราถ้วยทอง
ใหม่รสดีซุปก้อน
เข้มข้นหมูคูณสองหวานหอมหมูคูณสองผสมผสานส่วนเอียวเล้งและขาตั้ง
ใหม่รสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมู
สัตว์อะไรวิ่งเร็วที่สุดในโลก
ทั้งคู่เหมือนกันแทบทุกอย่าง แต่จริง ๆ แล้วเขาต่างกัน ชมเสริมยูด้วย Enfagrow Gentle Care สูตรเฉพาะที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม พี เอช พี และมีแคลเซียมที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของเอนไซม์ในระบบย่อยอาหาร Enfagrow Gentle Care
ว้าว Perfect Smile ก้นแห้งสบาย
ใหม่ Premium M Perfect Dry ซึมซับทันที เพราะมีแผ่น Speed X Dry
ก้นแห้งสบาย
มามีโปโกแห้งสบายไม่ซึม
ใหม่
Premium M Perfect Dry
เม็ดอมไมบาซินซิงค์พลัสมี zinc วิตามินซีและโคคิวเทนมี zinc ลูทีนและ bilberry extract
ซิงค์ไปกับไบรท์
รวมญาติตั้ง ยี่สิบ คนต้องราดหน้าธัญพืชฝีมือแม่
เราเลือกได้ที่จะใส่ใจตัวเอง ขอแนะนำ Ensure Go Plant Based คัดสรรจากโปรตีนพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ ควินัว ข้าว ถั่วเหลือง พร้อม เอช เอ็ม บี Ensure Go Plant Based ทางเลือกใหม่ที่ต้องลอง
ไม่ว่าเรื่องสำคัญของเราจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหน โตชิบ้าคิดมาให้แล้วทุกเรื่อง เข้าสู่ ห้าสิบห้า ปีของความใส่ใจ ไม่มีเรื่องไหนเล็กเกินไปสำหรับเรา
เมื่อมีอาการปวดใช้พลาสเตอร์บรรเทาปวดตราเสือบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อด้วยตัวยาสูตรจากไทเกอร์บาล์มยืดหยุ่นได้พลาสเตอร์บรรเทาปวดตราเสือปิดที่ปวดเพื่อบรรเทา
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ไม่เคยใช้ยาสีฟันสมุนไพรค่ะ คิดว่ามันคงแปลกๆไม่เหมาะกับเรา แต่ว่าพอได้ลองใช้เทพไทยเนี่ยอุ้ยใช้ง่ายรสดีไม่เฝื่อนปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนาน ไม่แพงค่ะ
พบกับงานประกาศรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองไทย The Guitar Mag Awards สองพันยี่สิบสี่ Real Award for Real Artist สัมผัสบรรยากาศการเดิน Red Carpet แบบ Exclusive พร้อมชมโชว์สุดอลังการจากศิลปินชื่อดังและศิลปินร่วมงานคับคั่งอาทิเช่น พีพีกฤษฏ์ เจฟซาเตอร์ นนทนนท์ อิงค์วรันธร บอดี้สแลม โฟร์อี พ็อกซี่ ณนนท์ ดูนิว เฟลโลเฟลโล แอตลา และอีกมากมาย อังคารที่ สิบสอง มีนาคม ชั้น เจ็ด True Icon Hall ไอคอนสยาม ตั้งแต่เวลาเที่ยงเป็นต้นไป ติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook เว็บไซต์ The Guitar Mag
โสมโอทีดี
มีอะไรดี
ดีดิ เพราะเขามี zinc มี L-carnitine มีวิตามิน บี สอง บี สาม บี หก และ บี สิบสอง
และมีโสมสกัด
โสมโอทีขวดใหญ่แค่สิบบาท
รังแครังแกฉัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์ เลือกแชมพูที่ใช่ เคลียร์ไอซ์คูเมนทอลใหม่ซูเปอร์วิตามิน สิบ เท่า ช่วยปกป้องจากรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เคลียร์ทุกดราม่าปัญหารังแค
การที่คุณใส่ใจลงมือทำเพื่อตัวคุณเอง และดื่มเมจิไฮโปรตีน นั่นแหละใช่แล้ว โปรตีนสูง ยี่สิบแปด กรัม ไม่เติมน้ำตาลทราย ไขมันต่ำ เมจิไฮโปรตีน สนับสนุนให้ทุกคนใส่ใจตัวเอง ใหม่รสกาแฟ
นั่นก็ยิ้ม นี่ก็ยิ้ม ทางนู้นก็ยิ้ม ยิ้มเฟส เทศกาลอารมณ์ดี ริมน้ำเจ้าพระยา สาม เวที ยี่สิบเจ็ด ศิลปิน พร้อม หนึ่ง เวที ยืนเดี่ยว และ Set Up Thailand Pro Wrestling ที่จะมาทุ่มรอยยิ้มใส่คุณเฮ้ยเสาร์ที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ Riverdale Marina ปทุมธานี ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ Inbox Page ยิ้มเฟส จัดโดย Heavy และสุดสัปดาห์เอนเตอร์เทนเมนต์
ใช้ไมบาซิน โอ ที ซี มินยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ร้อนนี้แจกทอง ซื้อ Air Carrier X Inverter Plus รับทองเลย ไม่ต้องลุ้น ถึง สิบห้า เมษายนนี้
Carrier.
หมูหมดแล้ว
แซลมอนก็หมด
โจทย์ด่วน จบที่ Lotus ช็อปออนไลน์ นี่ก็โจทย์ด่วน ส่งทันที ฟรี ไม่มีขั้นต่ำ โจทย์หนัก ส่งวันถัดไป ส่งฟรี ไม่มีขั้นต่ำ โหลดแอปพร้อมล็อกอิน My Lotus ฟรีคูปองรวม หกร้อย บาท ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ร้อนนี้แจกทอง ซื้อ Air Carrier X Inverter Plus รับทองเลย ไม่ต้องลุ้น ถึง สิบห้า เมษายนนี้
Carrier.
หลายอาชีพอาจหายไป แล้วลูกเราจะเป็นยังไงนะ
อนาคตคาดเดาไม่ได้
แม่ครับนั่นดาวอะไรอ่ะ
เลือก เอส ยี่สิบหก Gold ที่มีสฟิงโกไมอีลิน สูตรที่เหนือกว่าเดิม
ขอต้อนรับสู่อวกาศ นี่คือกาลิเลียนมูนประกอบด้วยไอโอ ยูโรปา กานิมีดและคาลิปโต ทั้งหมดเป็นดวงจันทร์ของดาวพฤหัส
เอส ยี่สิบหก Gold สูตรสฟิงโกไมอีลินที่แม่มั่นใจ
สนับสนุนโดย Waxy Clean Solution ใช้ทำความสะอาดคราบสกปรก ใส่ใจตัวเองด้วยเซซามิน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากเมล็ดงาดำตราเฮอร์เบิลวันจัดจำหน่ายโดยอ้วยอันโอสถ ใหม่ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag รสสาหร่าย อร่อยเข้มเต็มซอง ปวดเมื่อยหลังไหล่ น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน
เจ็ดโมงหกนาทีถามคุณผู้ชมกันหน่อยดีกว่าว่าเคยรักใครมากๆถึงขั้นที่ว่ารักเขามากเราก็ให้เขาหมดพี่ต้นเวลาเปย์น้องๆแต่ละทีเนี่ย
อืม
มากสุดที่ให้คือเท่าไหร่เวลาโอน
เพื่อนผมเคยเล่าเพื่อนผม
ในเช็คสลิปดิเออเพื่อนเพื่อนเพื่อนเล่าให้ฟังว่าไง
เล่าให้ฟัง
เออ
ก็หลักหมื่นหลักหมื่นมี
ให้เท่าไหร่
เห
เ
หลักหมื่น
รอ?
อาสบายสบาย
เหรอ เหรอ
อ่า
อุ้ยนี่แสดงว่าพ่อหนุ่มคนนี้เขารักของเขาจริงๆอ่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาเล่นเกมค่ะเล่นเกม พับจี แล้วไปเจอสาวหน้าตาดีเปไปเปมาสี่ล้าน
หือ
บ้านยังไม่เคยได้ไปเหยียบเลยค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโอ
เฮ้ยส้วยไง
ย โอ้ยพี่ต้น
รู้ได้ไงว่าสวยพี่ต้น
คือแค่ออร่า
ดูทรงก็รู้เลย
อ๋อ
ก็ดู
ว่าขาร้องไห้อ่ะ
โอ้โฮปี พี่ต้น
เหรอฮะ
คุยกันมา ห้าปี
โอ้
ต่อให้รู้ว่าวันนี้คนในรูปกับตัวจริงเป็นคนละคนกันแต่มันก็
อืม
ผูกพันไปแล้วนะ
เออเขาอาจจะอดสงสารไม่ได้
เอาใจลงไปเล่นแล้วอ่ะ
โอ้ย
อืม
อืมแล้วพี่ต้นเวลามีผู้หญิงมาร้องไห้พี่ต้นให้หนูอ้าวอะไรวะ
ห้าปีสี่ล้าน
<laughs>
ดูแลหมาก็แย่อยู่แล้ว
เออ
ขอทัศนะท่านผู้ชมไว้พบรักผ่านโลกออนไลน์ท่านว่าไงไม่ทาง
เออ อืม
ไม่ควรไว้ใจหรือบอกเฮ้ยจริงๆมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ
โอ้ใช
คนรั่กน่ารักอยู่ในโลกออนไลน์แล้วมันมาเจอกันแบบนี้มันก็สามารถทำได้เหมือนกัน
เฮ้ยในชีวิตเรามีคนที่เขาได้แฟนจากออนไลน์แล้วรักกันดีเยอะแยะเลยนะ
เออ
เยอะแยะ
ครับ
เออ
แต่มันต้องมีอนาล็อกมาเกี่ยวข้อง
แต่
ถ้ามันเป็นโซเชียลอย่างเดียวอันนี้อันตราย
เออ เนี่ย
แต่มันไม่ใช่เรา
เวลา เวลาพี่กิ๊งปรากฏตัวในออนไลน์อะ
เป็นไงฮะ
ทำไมคะ
ก็น่ารักกว่าตัวจริง
ตุ้ยเป็นธรรมดา
หลงเลยคนก็หลง
เออ
ฟิลเตอร์เราหนามาก
ได้ แสดงทัศนะนะฮะสามสี่
เออ
เอช ดี Application นะครับอย่าเพิ่ง
ค่ะ
อืม
ละสายตาจากหน้าจอทีวีท่านหมอคุณหมอชลน่านศรีแก้วเชิญดูข่าวนี้ด้วยตาท่านเป็นเหตุการณ์สถานหัวใจในจังหวัดอุดรธานีเมื่อคืนนี้มีการบุกไปช่วยสาวสปปลาวคนหนึ่งปีนรั้วข้ามมาสองเมตรอ่ะปีนเพื่อจะพ้นจากบ้านนายจ้างหื่นเกิดอะไรขึ้นเรื่องเรื่องเป็นผมจะพูดตำแหน่งอยู่แล้ว
อืม
ทำไมอ่ะ
เป็นคุณหมอใหญ่เหตุนี้อุดรนะฮะแต่เขาประจำอยู่อีกจังหวัดหนึ่งจังหวัด
โอ้โฮ อืม
อ๋อ
ริมโขงเป็นคุณหมอใหญ่ด้านสาธารณสุขอยู่ในจังหวัดหนึ่งของริมโขงแต่กำลังสร้างตำนานใหม่พอเห็นสาวสาวเป็นคนงานเนี่ยเป็นสาวแม่บ้านเหมือนกับว่าปิ๊งรักอยากจะอยากจะมีอะไรด้วยแล้ว
อืม
อืม
จากนั้นขังอยากจะซ้ำสุดท้าย
โอ้โห
หือ
แล้วสาวคนนี้พยายามจะหนีสุดชีวิตฮะถึงขั้นพี่ชายต้องมาจากสปปลาว
โอ้โฮ
มาขอความช่วยเหลือจากตำรวจไทยบุกเข้าไปช่วยเมื่อคืนนี้
คนที่ทำคนที่ทำเราเขาเป็นใคร
เขาเป็นนายจ้างค่ะ
นายจ้างเขาชื่ออะไรอ่ะ
เขาชื่อหมอ
ชื่อหมอ
เป็นหมอเป็นเป็นนายแพทย์
เป็นหมอ เป็นนายแพทย์ด้วย
ค่ะ
เป็นนายแพทย์ที่ไหนอ่ะ
นายแพทย์สาธารณสุขที่จังหวัดหนองคายค่ะ
โอ้โห
คือคุณเป็นเขาเรียกว่าเป็นไอดอล
โอ้โฮ
ค่ะ
ด้านการแข่งรถก็จะมีคนตามคุณเยอะแยะมากมายแต่พฤติกรรมแบบนี้มันคือความเลวร้าย
เออ ครับ
ไม่แล้วการแข่งรถคุณต้องใช้สมาธิใช้ความนิ่ง
อืม
สติปัญญา
ใช้เออใช้สติมากๆเลยแต่เนี่ยดูดิน้องเขาไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนเอางี้ผมแนะนำอาชีพใหม่ไปหาพี่บัว
เออ ต่อยมวย
หรอแต่
เออ
ทางของคุณ
ไม่ไม่อย่าไปเลย
เป็นไรฮะ
ตั้งการ์ดไม่สวย
ผมว่าถ้าคุณเจอตัวจริงอ่ะ
อืม
อืม
คุณจะไม่กล้าทำแบบนี้หรอก
โห
คุณเจอกับเด็กที่เขาอยู่มหิดลเขาเป็นคนดี
เขาเป็นเด็กน้อยอ่ะ
เออ
ฮะ
ไม่แล้วถ้าเกิดสมมติเหตุการณ์ครั้งนี้ขออนุญาตเอ่ยชื่อเพื่อน
โอ้โฮ
ตูนวีแกนไหมนักเพาะกล้าม
เออ
นักเพาะกายแชมป์โลก
เออเหมือนเออ
เออเจอตูนวีแกนไหม
เป็นคนเข้ามาถาม
ฮะ
เออ
เออ
เอาสักหน่อยไหม
ไม่น่ากล้า
พี่กล้าไหมพี่กล้าทำอย่างนี้กับเขาไหมเนี่ยแล้วแล้วพี่นั่งยกขาขึ้นมาเล่นก็ไม่เล่นออกกำลังกายหรือเปล่าคือถ้าพี่กำลังยกยกยกแล้วน้องเขามาถามอันนี้น้องเขาเสียมารยาทแต่นี่พี่นั่งของพี่เฉยๆแล้วอะ
ก็ที่เขา อืม เออ หรือถ้าพี่ยังไม่เสร็จ
ควรแบนมันนะไอ้คนแบบนี้
พี่ก็แค่บอกน้องว่าพี่ยังไม่เสร็จ
เออแค่นั้น
พี่จะใช้ต่อ
เออบอกเอ้ยเดี๋ยวพี่เล่นอีกเซตหนึ่งน้อง
อืม
อะไรก็ว่า
เออ
ก็เข้าใจก็เข้าใจฮะ
ไป
โอ้โฮ
โอ้โห เอา
อ่ะ
สุดจะบรรยาย
ไง
เอางี้นะ ถ้าไปหาพี่บัวก็จบไปหรือจะบอกคุณพ่อเฮ้ยพ่อเราซื้อฟิตเนสเลย
อืม
เออ
เล่นเลยนอนแหกขา
ทำเอง
เต็มที่เลย
เออ
จะนอนพี่จะเอาหัวโขกดัมเบลหรืออะไรก็ได้ทั้งนั้น
ทำได้สบาย ได้หมดเลยได้หมดเลยแต่ถ้าคุณมีมารยาททางสังคมทำแบบนี้ไม่ถูกต้องและถ้า
เออ
ค่ะ
ใช่
คุณเป็นคนที่อยู่ในวงการการแข่งรถคุณควรถูกแบน
อืม
จากการทำหน้าที่ทุกอย่างเพราะนี่คือความเลวร้าย
อืม
อยู่ดีๆมึงจะไปชนคนหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่แล้ววงการแข่งรถพี่เสื่อมเลยนะ
เออ
เสื่อมเสียใครไปสนับสนุนคุณเสื่อมเสีย
คนมองแย่เลยอ่ะเออ
ไม่สนับสนุนนะ
เสื่อม
อืม
แล้วน้องเขาก็รักษาเดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
ขอโทษยัง น้องเขาขอโทษแล้วมึงมาขอโทษน้อง
เดี๋ยวรอถึงจะได้บอกว่าเดี๋ยวรอดู
มึงมาขอโทษน้อง
อืม
ซีนไหว้สวยกระเช้ายี่ห้ออะไรเอางี้มาทายกันดีกว่า
ครับ อา
ผลไม้
สก๊อต
หวาน
<chuckles> เออ โอ้โฮ
โอ้ตาย
อะ น้องเขาแจ้งความไว้แล้ว หลักฐานชัดเจนอยู่แล้ว
อดี ถูกต้องฮะ
ใช่ค่ะ
นะ ก็ไม่รู้ว่าพี่เขาจะเอาอะไรมาสู้อะนะครับ เพราะว่าพยานมีเต็มฟิตเนสเลย
และอย่าให้รู้ว่าเจ้าหน้าที่ที่รับแจ้งความน้องเนี่ย
ให้ไปไกล่เกลี่ยกัน
พี่
หลังแหวนนะหลังแหวนนะ
อืม
กินผักบุ้งนะ
คุณทำตัวอย่างนั้นไม่ได้นะ
เออ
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 อะ ถ้างี้ ถ้าน้องไม่รับความเป็นธรรมนะ
มานี่มา
บอกเลย
บอกสิ
มานี่
ฟ้องพี่กิ๊งเลย
เออ
นะฮะ ร่วมด้วยช่วยสู้ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งจุดคุณผู้ชม อันนี้ก็อีกเหมือนกันนะฮะ เพิ่งจะนำเสนอไป เด็กนักเรียนที่ไปหยุมหัวรุ่นน้องที่เด็กกว่าน่ะ
อ๋อ ปห้าใช่ไหมคะ
แล้วก็รุมตบตบตบปรากฏโรงเรียนเดิมมีอีกเคสหนึ่งเกิดขึ้นแล้วแล้วครั้งนี้บอกว่าเด็กที่โดนรุมตบเนี่ยเขาเป็นออทิสติกด้วยครับ
อ้าว อุ้ย
นี่แหละครับคุณผู้ชม อย่าดูเยอะเลยนะ ความรุนแรงแบบนี้เนี่ยต้องขออนุญาต
คือนุกสารภาพกับตำรวจว่าที่เชือดคอคือตอนแรกจะทุบแล้วก็ปล่อยให้ตายไปแล้วแต่พอเห็นเพื่อน
อืม
เออ
เออกลัวกลัวตายทรมาน
กลัวเขาจะนาน
มีดปาดคอเลือดพุ่งติดกำแพงเลยมีด
โอ้รักจริงนะ
อืม
รักเพื่อน
เพื่อนรัก
การุญยฆาตดำเนินคดีนะฮะข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนากับนุกไปเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ยเรื่องความรักนี่มันไม่เข้าใครออกใครจริงๆนะคุณผู้ชมเป็นเพื่อนกันอย่ายืมเงินกันเนี่ยดีที่สุดเลย
อืม
ใช่
เดี๋ยวช่วงหน้าพามาดูเรื่องความรักกันหน่อยค่ะความรักไม่มีเพศไม่มีพรมแดนไม่มีอะไรกันแม้กระทั่งว่าเขาเป็นเยาวชน
หือ
ตำรวจและคนที่โอบนี่ตำรวจนะตำรวจนายนี้แอบจองน้องตั้งแต่ตอนอายุสิบสี่
อืม อืม
และตอนนี้อายุสิบเจ็ดแล้วค่ะเยาวชนนะ
มาโทรมาหายังมันมือนี่มันมาว่ายังไง
ยืนมองเบอร์ห้าไม่เป็นเช่นเคย จะบ้านไหนต้องแบบนี้ สวยไหม เราใจกว่าเดิม เรียกเลยประหยัดแน่นอน ฉลากเบอร์ห้าแบบใหม่ห้าดาว ประหยัดไฟใส่ใจสิ่งแวดล้อม
นี่ก็อยากกิน นี่ก็น่ากิน
นี่สิ อร่อยดี มีสองชั้น ชั้นผลไม้แท้ด้านล่าง และชั้นโยเกิร์ตมีจุลินทรีย์ดี เมจิบัลแกเรียเซตโยเกิร์ต and fruit ใหม่รส wild berry ลองเลยที่เซเว่นอีเลฟเว่น
จะอยู่ที่ไหนผิวก็โดนทำร้าย ช่วยปกป้องผิวไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนด้วย ใหม่วาสลีนเซรั่มกันแดด ห้า มิติ ช่วยปกป้องผิวจากทั้ง ห้า ปัจจัยร้าย ผิวดูใสไกลจุดให้คุณออกไปสนุกให้สุดอย่างมั่นใจ สูตรใหม่บางเบากว่าเดิม
ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ บี Quick เกรดหมื่นกิโล ฟรีไส้กรอง ฟรีค่าแรง เริ่มต้น ห้าร้อยเก้าสิบ บาท โปรเขาดีมาก อยากกอดเลยค่ะ
สำหรับ บี Quick ไม่มีอะไรที่เราทำให้ลูกค้าไม่ได้ ถ้าคุณปุ๊กกี้อยากกอด คุณต้องได้มันครับ ถึง สามสิบ เมษายนนี้
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดี ถ้าร่างกายสบายกายถ้าแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
จำไว้ให้ดี แป้งโยคีในรัศมีวงกลม
เพราะรักตัวเอง ดาเลือก Farmhouse ขนมปังโฮลวีตมีโปรตีน ไม่มีคอเลสเตอรอล ประโยชน์เต็ม ๆ ทุกแผ่น รักตัวเองเหมือนด้า รัก Farmhouse โฮลวีต
โอเค เลิกกอง
ดีค่ะดี Energy Energy นั่นเลยค่ะ
vivo วี สามสิบ วี สามสิบ Pro ห้าจี Co-engineered with Science อย่างโปร
ใครๆก็อยากได้ส่วนผสมที่ดี จะดียิ่งกว่าถ้าคุ้มค่าด้วย Enfagrow Smart Plus สาม มีสฟิงโกไมอิลินมากกว่าสูตรเดิม
เสร็จแล้วค่ะ
สูตรใหม่ Enfagrow Smart Plus สาม มีสฟิงโกไมอิลินมากกว่าสูตรเดิม
Air Carrier Copper ทนด้วยคอยทองแดง ทนทุกสภาพอากาศ ทนด้วยระบบป้องกันไฟตกอัจฉริยะ ทนจนกล้าเพิ่มการดูแลฟรี สาม ปีเต็ม Carrier Copper ทนทาน ดูแลนานกว่าเดิม
Carrier
เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละ
พอเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ว้าย ยู วี ตามติดหลบยังไงก็ไม่มิดแต่ปิดมิดชิดได้ ด้วย Biore ยู วี Aqua Rich ที่มี Micro Defense save ผิวมิดชิด ป้องกันแดดทำร้ายลึกถึงชั้นคอลลาเจน up ผิวดูเด้งสู้ ยู วี แล้วไปสร้าง story กัน
หากร่างกายขาดวิตามินซี แนทซีแบบเม็ด และแนทซีเอสเตอร์แบบชง จะแบบเม็ดหรือแบบชง ก็ใช้รักษาอาการขาดวิตามินซีได้ แนทซีจาก
Mega We Care.
ปัญหาจุบจิ๊บในช่องปากจัดการก่อนบานปลาย ด้วยคอลเกตเกลือสมุนไพรช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย บอกลาปัญหาจุ๊บจิ๊บ
เชื่อว่าคน gen ใหม่ มันก็มีดี ใหม่เครื่องดื่ม Sting Energy Drink Strawberry Blast Cheer up gen ตืดไปให้สุดทุกเป้าหมาย สนุกตืดไม่ซ้ำใคร Sting ตืดซ่า
ฟันโอหกชิ้นคุ้มนะหกชิ้นคุ้มนะหกชิ้นคุ้มนะ ฟันโอถูกใจปะละอร่อยฟินนะจ๊ะหกชิ้นคุ้มนะ ฟันโอ ฟันโอ อร่อยฟันโอ้โห คุ้มจริงหกชิ้น
Head and Shoulders Apple Fresh ช่วยขจัดรังแคและให้ผมหอมสดชื่น มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ Head and Shoulders
สัตว์อะไรวิ่งเร็วที่สุดในโลก ทั้งคู่เหมือนกันแทบทุกอย่าง แต่จริง ๆ แล้วเขาต่างกัน ชมเสริมยูด้วย Enfagrow Gentle Care สูตรเฉพาะที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม พี เอช พี และมีแคลเซียมที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของเอนไซม์ในระบบย่อยอาหาร Enfagrow Gentle Care
สนุกได้เต็มที่ไร้กังวลเรื่องกลิ่นกายและสิ่งสกปรก สบู่เดตตอลช่วยขจัดกลิ่นกายที่เกิดจากแบคทีเรีย ปกป้องได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์สะอาดมั่นใจไร้กังวลทั้งครอบครัว
You know I can't smile without you.
New Corolla Cross Complete your life ตอบทุกความหมายชีวิต
แอร์ Haier คิดมาครบด้วยเทคโนโลยีสู่ที่รัก ช่วยยับยั้งเชื้อไวรัสในอากาศ ล้างตัวเองได้ เพื่อทุกคนที่คุณรักที่สุด เลือกแอร์ เลือก Haier ยู วี Cool Series
สเวนเซนส์ไอศกรีมมะม่วงอกร่องทองซันเดย์กลับมาแล้ว พร้อมข้าวเหนียวใบเตยหอมที่เยอะที่สุด ใหม่วิปครีมกลิ่นมะม่วง ไอศกรีมมะม่วงอกร่องทอง กลับมาอร่อยเคลิ้มให้หายคิดถึงที่สเวนเซนส์ทุกสาขา
สนับสนุนโดยสายไฟฟ้าฟูลเลอร์ รสชาติของรักแรกอยู่กับเราตลอดไป มาม่าอร่อย กะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี การันตี เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลก ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจจากบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัด สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ผิวดูสว่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดยอดขายอันดับหนึ่ง เก้าปีซ้อน
เจ็ดโมงสี่สิบแปดนาทีกลับมาทุ่งนี้ดูความโหดของน้องชายคนนี้หน่อยคุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่โคราชนะครับเกิดอาการเมายาทะเลาะกับพี่ชายเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงเอาลูกดอกยิงปลาเล็งที่หัวพี่ชายครับไม่ได้เล็งอย่างเดียวยิง
อ่ะ
ออกไปปักกึกเข้าที่ท้ายทอยแล้วทะลุไปถึงใบหูเลยงานนี้พี่ชายต้องรีบขึ้นรถไปหากู้ภัยครับ
เฮ้ย อ๋อ
ให้ดูนะ
อุ๊ย
โอ้โหเฮ้ย
ดู คุณดูลูกดอก
อุ๊ยเสียวคอ
คุณดูลูกดอกก่อนโอ้โหมันปักไปที่หัวเลยอะน่ากลัวครับคุณผู้ชมจุดนี้เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างเมตตาธรรมนะครับป้อมกู้ภัยเนี่ยอยู่ริมถนนตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองของจังหวัดนครราชสีมาคุณสุจิตกลิ้งทะเลนี่อายุประมาณสี่สิบห้าปีวิ่งลงมาขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยโดนลูกดอกยิงปลายิงทะลุท้ายทอยนะครับแล้วมันปักคาอยู่แบบนั้นเลยคือเราเนี่ยมองไม่เห็นแต่ว่าถ้าเกิดเข้าไปดูใกล้ๆนะมันทะลุท้ายทอยแล้วมันไอ้ปลายลูกดอกอะไปแทงที่บริเวณใบหูสันหูด้านหลังนะฮะ
โอ๊ย